รีวิวเครื่องไฟสออรรถเวชดียังไง
อัฏฐาเวช
รีวิวเครื่องไฟสออรรถาเวชดียังไงไปดู
อยู่ภาชีนะครับพระนครศรีอยุธยา
อยู่พาชี
อย่างจ้าบ จ้าบไหม
จับ จับ
ไปทำงานก่อน
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
มีไฟนกกวักเงินกวักทองด้วยค่ะ โอ้ย อย่างจ้าบอ่ะ มีไฟสิงโต โอ้โห หน้าเหมือนมือเบส ผมเหมือน หน้าก็เหมือน มีไฟต้นคริสต์มาสด้วย โอ้ มีไฟระยะย้อยลงมาจากต้นไม้ด้วยจ้า หลายต้นเลยงานนี้ มีไฟน้อยแมวมาเรียด้วยจ้า เมียวเมียว
ผีเสื้อโอ้โหสวยมาก
สวยมากเลย
สวัสดีครับครับสวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานของกราบลาอุปสมบทของทางด้านธนดลชูสุขนะครับ
ไฟช่อสีทองอร่ามตา
ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ขอให้รวยดู ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านให้แรงบุญช่วยการหลวงให้ของท่านไม่ขาดงานราชก็ขอให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญ สองเท้าติดมือออกมาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมแรงดีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมแรงดีและขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวย
อีกครั้งดอกไม้ข้างในหัวใจฉันไม่เชื่อเหมือนวันนั้นขอให้ไม่เป็นฉันผู้จะเลือกให้ผิดหวัง อีกแล้ว